ศิลปินสานไม้ไผ่หนึ่งเดียวในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส คือนายโดมบุตรโกบอายุ 59 ปี อยู่บ้านเลขที่ 876 ถนนโต๊ะลือเบ เขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส ใช้พื้นที่บริเวณหน้าบ้านสร้างโรงเรือนในการสานไม้ไผ่เป็นรูปสัตว์ต่างๆที่มีขนาดใหญ่ตามความต้องการของผู้ว่าจ้างโดยมีลูกค้าจากพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศซึ่งยึดอาชีพนี้มานานกว่า 20 ปีแล้วโดยงานศิลปะดังกล่าวยังสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วย โดยผลงานสานไม้ไผ่ที่วางตั้งงานอยู่ภายในโรงเรือนหน้าบ้านพักกำลังขึ้นรูปด้วยไม้ไผ่เป็นรูปไดโนเสาร์อุ้มไข่มีขนาด 4 เมตรครึ่งยาว 7 เมตรโดยทำแล้วเสร็จไปแล้วประมาณ 70% มีความประณีตสวยงามขึ้นรูปด้วยไม้ไผ่ตลอดทั้งตัวโดยเน้นถึงรูปลักษณ์ของกล้ามเนื้อซึ่งแต่ละส่วนนั้นมีความเสมือนจริงมาก โดยนายโดมได้อธิบายและแสดงขั้นตอนต่างของการสานไม้ไผ่เป็นรูปไดโนเสาร์โดยบอกว่ามีขั้นตอนที่ไม่สลับซับซ้อนมากนักเริ่มจากการนำไม้ไผ่ที่สั่งซื้อจากชาวบ้านที่มีขนาดยาว 6 เมตรตกลำละ 25 บาทไปเข้าเครื่องผ่าไม้ไผ่ซึ่งประดิษฐ์เองเมื่อได้ตามขนาดที่ต้องการแล้วก็นำไม้ไผ่ไปแช่น้ำยาเพื่อป้องกันปลวกเป็นเวลา 7 วันจากนั้นนำไม้ไผ่มาตากให้สะเด็ดน้ำและนำเหล็กเส้นมาตัดตามขนาดที่ต้องการขึ้นเป็นรูปโครงสร้างของสัตว์ด้วยการเชื่อมให้ติดกันจากนั้นนำไม้ไผ่มาขึ้นรูปตามโครงสร้างทำไปในลักษณะนี้จำนวน 3 ชั้นโดยการใช้เครื่องอัดลมยิงตะปูและแม็กในการเก็บรูปทรงของสัตว์ให้เหมือนจริงเมื่อได้รูปทรงของสัตว์ตามที่ต้องการตลอดทั้งตัวแล้วก็จะใช้แลกเกอร์มาทาชโลมไม้ไผ่ที่สานเป็นรูปสัตว์ให้ทั่วร่างทิ้งไว้จนแห้ง จนถึงขั้นตอนการเคลื่อนย้ายไปส่งให้กับเจ้าของออเดอร์หากเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ก็จะนำชิ้นส่วนแต่ละชิ้นไปประกอบหน้างานจนแล้วเสร็จ ซึ่งการสร้างไดโนเสาร์จำลองด้วยการสานไม้ไผ่ชิ้นนี้ใช้เวลาทำ2 เดือนและขายในราคาตัวละ 85,000 บาทนอกจากนี้ยังมีความคงทนสามารถนำไปตั้งตระหง่านได้เป็นแรมปี อย่างไรก็ตามศิลปินอย่างนายโดมน้อยคนนักที่จะรู้จักแม้แต่คนในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกเองเนื่องจากนายโดมครองตนอย่างศิลปินไม่ได้ทำตัวแบบนักธุรกิจส่วนใหญ่จะพบเห็นผลงานที่ตั้งตระหง่านอยู่ที่บริเวณหน้าด่านพรมแดนอำเภอสุไหงโกลกเป็นรูปกิมคองจำลองและปลามังกรจำลองขนาดใหญ่ซึ่งเป็นฝีมือของนายโดมที่ตั้งไว้ให้นักท่องเที่ยวและชาวสุไหงโกลกได้ยลโฉมสมกับเป็นเมืองท่องเที่ยวของจังหวัดนราธิวาส นูอารีซายะเยริรายงาน ตามที่พลตรีอมฤตบุญสุยาผบ.กองกำลังบูรพาได้สั่งการให้กองกำลังป้องกันชายแดนจังหวัดสระแก้วเข้มงวดในการป้องกันปัญหาการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจตาพยากองกำลังบูรพา ได้รับแจ้งจากสายลับว่าจะมีคนไทยลักลอบออกไปนอกประเทศโดยผิดกฎหมายจึงสนธิกำลังกับส่วนที่เกี่ยวข้องทำการลาดตระเวนและซุ่มตรวจในพื้นที่จนกระทั่งช่วงดึกตรวจพบบุคคลกลุ่มต้องสงสัยจึงได้เข้าตรวจสอบโดยสามารถจับกุมคนไทยได้ 13 คนเป็นชาย 3 คนและเป็นผู้หญิงอีก 10 คนซึ่งกำลังข้ามฝั่งไปยังประเทศกัมพูชาบริเวณถนนสีเพนไปทางทิศตะวันออกประมาณ 20 เมตรบริเวณหน้าวัดหนองย่าแก้วโดยผู้ถูกจับกุมยอมรับสารภาพว่าจะไปทำงานที่บ่อนคาสิโนปอยเปตประเทศกัมพูชา ซึ่งจากการซักถามข้อมูลทราบว่ากลุ่มคนไทยดังกล่าวเดินทางมาจากต่างจังหวัดทั้งจากจังหวัดชลบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วและจังหวัดเชียงใหม่ โดยทั้งหมดจะได้ค่าจ้างเป็นเงิน 21,000 บาทต่อเดือนและทำงานมีกำหนด 6 เดือนโดยในการเดินทางข้ามแดนในครั้งนี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายซึ่งทางบริษัทจะออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาที่ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจำนวน 6 คนเป็นชาย 5 คนและหญิง 1 คนโดยจับกุมได้ที่บริเวณไร่มันสำปะหลังท้ายหมู่บ้านทับเสียมหมู่ที่ 10 ตำบลตาพระยาอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว โดยมีชาวกัมพูชาไม่ทราบชื่อเป็นผู้นำพาเดินเท้าจากประเทศกัมพูชามายังฝั่งไทยและมีการเสียค่าใช้จ่ายคนละ 6,000 บาท โดยต้องการจะไปทำงานที่ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีเพื่อทำงานก่อสร้างครั้นี้หลังจากการจับกุมเจ้าหน้าที่ทำการวัดอุณหภูมิทั้งหมดโดยพบว่าอุณหภูมิปกติทุกคนและได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ยุทธนาพึ่งน้อยรายงาน ที่บริเวณศาลากลางจังหวัดลำพูนกลุ่มสภาผู้บริโภคจังหวัดลำพูนนำโดยนายอุดมสุริยวงศ์ประธานกลุ่มนายชนสีไม้ผู้ประสานงานพร้อมกับสมาชิกกลุ่มต่างๆรวม 17 กลุ่มเช่นศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคจังหวัดลำพูนเครือข่ายผู้ติดเชื้อ HIV เอดส์จังหวัดลำพูนศูนย์เครือข่ายปราชญ์ชาวบ้านตำบลป่าไผ่กลุ่มพึ่งตนเองบ้านแม่ป๊อกกลุ่มทอผ้าบ้านแม่ขนาดจังหวัดลำพูนกลุ่มเยาวชนตำบลทากาศจังหวัดลำพูนกลุ่มห้วนใจลายดอยจังหวัดลำพูนและกลุ่มอื่นๆได้เดินทางไปยื่นหนังสือถึงนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนผ่านศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดลำพูนโดยมีนางสาวสุดาทิพย์มูลอ้ายผอ.กลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดลำพูนเป็นผู้รับมอบ โดยได้ยื่นข้อเสนอสภาองค์กรผู้บริโภคต่อคณะรัฐมนตรีและคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับความตกลงที่ครอบคลุมและก้าวหน้าสำหรับหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิกหรือ CPTPP เพื่อชะลอการส่งหนังสือแสดงเจตจำนงเข้าร่วม CPTPP ทั้งนี้สภาองค์กรของผู้บริโภคจังหวัดลำพูนขอส่งข้อเสนอดังกล่าวต่อผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเพื่อส่งต่อข้อเสนอขององค์กรผู้บริโภคต่อคณะรัฐมนตรีและคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องดังกล่าวโดยขอให้ตระหนักในผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนไทยทั้งประเทศหากมีการเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการเจรจาเข้าร่วมตกลง CPTPP โดยผ่านการพิจารณาด้วยความรอบคอบและมองผลประโยชน์ของประชาชนที่เป็นผู้บริโภคส่วนใหญ่มากกว่าผลประโยชน์ทางธุรกิจของกลุ่มคนส่วนน้อยของประเทศ ดังนั้นสภาองค์กรผู้บริโภคจังหวัดลำพูนจึงขอให้ชะลอการส่งหนังสือแสดงเจตจำนงเข้าร่วม CPTPP ตามข้อเสนอนโยบายและมาตรการหลังจากรับหนังสือจากตัวแทนกลุ่มแล้วทางด้านศูนย์ดำรงธรรมจะได้ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป กฤษยศพิงคสันรายงาน นายกรกฎบุญญามิ่งในอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดมอบหมายให้นายทรงศักดิ์บุญชัยดุ้งปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงพร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองสมาชิกอส.และเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.โพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด เข้าจับกุมผู้ลักลอบเล่นการพนันไฮโลบริเวณลำห้วยบงหมู่ที่2ตำบลอัคคคำอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงพบว่ากลุ่มนักพนันกำลังเล่นไฮโลบริเวณใต้กอไผ่กลางทุ่งนาโดยมีหน้าดำคล้ำเครียดและส่งเสียงลุ้นกันดังลั่นเมื่อเห็นกลุ่มเจ้าหน้าที่นักพนันชายหญิงวงแตกและวิ่งหนีแตกกระเจิงไปตามทุ่งนาและซ่อนตัวตามพุ่มไม้โดยเจ้าหน้าที่สามารถวิ่งไล่ติดตามจับกุมตัวไว้ได้อย่างทุลักทุเลจำนวน8คนพร้อมกับอุปกรณ์การเล่นการพนัน จากนั้นได้แจ้งข้อกล่าวหากับกลุ่มนักพนันทั้งหมดว่าร่วมกันเล่นการพนันไฮโลพนันเอาทรัพย์สินกันโดยผิดกฎหมายและฝ่าฝืนประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเรื่องห้ามชุมนุมการทำกิจกรรมการมั่วสุมจากนั้นนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.โพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อดำเนินคดีต่อไป ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน นางวจิราพรอมาตยกุลในอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติเพื่อนำความสันติสุขแก่ประชาชนสังคมและประชาชนทุกภาคส่วนพร้อมประสานความร่วมมือที่จะให้การสนับสนุนการดำเนินงานตามโครงการให้เกิดประสิทธิภาพและบรรลุผลตามวัตถุประสงค์ โดยมีพันตำรวจเอกปัญญาเรือนดีผู้กำกับตำรวจสภ.บ้านนากล่าวรายงานและมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในพิธี สำหรับโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติจัดขึ้นเพื่อมุ่งยึดแนวคิดการแก้ไขปัญหายาเสพติดตั้งแต่ต้นทางกลางทางปลายทางโดยเฉพาะการเสริมสร้างความเข้มแข็งของหมู่บ้านชุมชนที่มีปัญหายาเสพติด และการบูรณาการแก้ไขปัญหายาเสพติดตามแนวพระราชดำริหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามยุทธศาสตร์แนวทางการดำเนินงานเข้าใจเข้าถึงพัฒนา รวมถึงศาสตร์พระราชาซึ่งเป็นกรอบการแก้ไขปัญหายาเสพติดและลดปัญหาเชิงโครงสร้างการเสริมสร้างปัจจัยที่เอื้อต่อการไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดการดูแลผู้ใช้ผู้เสพผู้ติดยาเสพติดให้เข้าถึงการบำบัดรักษาโดยมีการคัดกรองที่มีประสิทธิภาพฟื้นฟูสมรรถภาพครอบคลุมทุกมิติ ตลอดจนการมีส่วนร่วมของชุมชนและภาคีเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้สามารถอยู่ร่วมกันได้ในสังคมชุมชนได้อย่างปกติสุขและมีความเท่าเทียม เนรมิตมงคลกิติการ ราชานนท์ใหม่รายงาน